โอเค พี่น้องมาเบิงอันฝรั่งกินแกง แกงเปอะแกงหน่อไม้ <laughs> ให้ฝรั่งชิมบัดทีนี้ พี่น้องจ้ามาเบิงเด้อบัดทีนี้ กินแล้ว แต่ละว่าเราบ่ลองเฮ็ดอันเห็ดผึ่งหวานเราบ่มักเห็ด เราบ่มักเห็ดผึ่งแล้วว่ะ นะ Hot hot how it taste? อุ้ย ใส่ปลาร้าพร้อมเด้อจ้ะนี่ ใส่พริกพร้อม อุ้ยแซ่บพะนะ อุ้ย <laughs> เพิ่นชิมแต่น้ำไปแล้วรอบหนึ่งอุ้ย แซ่บเสยเอ้า <laughs> Thank you.
สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดี ยังเป็นทางการเนาะมื้อนี้เนาะจ้าเนาะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ด แกงเปอะหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะหน่อไม้กระป๋องจ้ะใส่แบบกระป๋อง แล้วก็น้ำยานาง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ่งหวาน เห็ดผึ่งหวานจะต้มแช่ตู้ฟรีซไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว <laughs> เอากลับเมืองไทยเหลือเอากลับเมืองไทยประมาณโอ้ยหลายโลอยู่จ้ะประมาณ34 50โลพุ่นละจ้ะ เหลืออยู่ถุงเดียวหน่อยๆเลยเอาออกมาละลายน้ำแข็งก็เลยว่าสิอันแกง อันสู่พี่สู่น้องเนาะจ้ะเนาะกินเบิ่ง นี่ น่าจะเนาะ นี่จ้ะ เห็ดผึ่งหวานเห็ดผึ่งขาลายต้มแช่ตู้ฟรีซเนาะจ้ะเนาะมันสิออกสีดำๆแต่ว่าแซ่บจ้ะ เนี่ย เห็ดผึ่งหวานเห็ดผึ่งขาลาย จ้ะ แล้วก็มี เครื่องเทศเนาะจ้ะเนาะพริกสด พริกแดงกับพริกเขียวเนาะจ้ะเนาะพริกสดแล้วก็มีกระเทียมเนาะจ้ะเนาะ กระเทียม2-3หัวแล้วก็มี อันหัวหอมเนาะจ้ะเนาะหัวหอมแขกแล้วก็มีอันตะไคร้ขิงไข่เนาะจ้ะเนาะ แล้วมี ต้นหอมเนาะจ้ะเนาะหั่นแล้วเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มีผักขะแยงนี่ จุดไข่แม็กมันอยู่นี่ผักขะแยงจ้ะเอาผักขะแยงมาแกงใส่หน่อไม้กับใส่เห็ดเนาะจ้ะเนาะ แซ่บจ้ะมาเบิ่งกันจ้ะแล้วก็มีข้าวเบื่อเนาะจ้ะเนาะข้าวเบื่อเพราะว่ามาไว้ มาเป็นข้าวเหนียวไว้เนาะจ้ะเนาะว่าสินึ่งข้าวเหนียวก็เลยสิแบ่งมาตำเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้ะ
นี่เนาะจ้ะเนาะ ข้าวเบื่อหมายถึงข้าวเหนียวมานั่นแหละจ้ะเอาข้าวเหนียวไปแช่น้ำเนาะจ้ะเนาะสัก2-3 ชั่วโมงให้มันอ่อนเนาะจ้ะเนาะแล้วเอามาตำใส่กับบักพริกใส่กับอันเครื่องแกงเนาะจ้ะเนาะเอามาเบิ่งกันเลยจ้ะ ตำข้าวเบื่อแหลกแล้วเนาะจ้ะเนาะ เอาพริกใส่เลยเฮาว่า แต่ตะไคร้สิบ่ตำดอกเนาะตำแต่ พริก ตำแต่พริกกับหัวหอมหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะพอให้มัน เป็นพริกแกงเนาะจ้ะเนาะ หัวหอมที่แรกก็ว่าสิบ่ตำดอกว่าตำพอบุบๆนี่เนาะจ้ะเนาะ เข้าใจบ่จ้ะบุบๆ <laughs> พอมัน ตำพอ มัน บุบๆพอมัน นิ่มพอมันนิ่มๆจ้ะ บ่ได้ตำจนมุนเนาะจ้ะเนาะ เอากระเทียมใส่นำเนาะจ้ะเนาะ พ่อใหญ่เปิดหนังดังๆ ใส่กระเทียมนำเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ใส่เกลือนำเนาะจ้ะเนาะ แป๊บหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ใส่เกลือเนาะจ้ะเนาะใส่เกลือในพริกแกงที่เราตำ จ้ะ ใส่จักสองโอเค2 ช้อนชาเนาะจ้ะเนาะ ตำเลยจ้ะขออนุญาตตำเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ้ะขออนุญาตเปิดกระป๋อง น้ำยานางเนาะจ้ะเนาะใส่เป็นน้ำยานางกระป๋องกับหน่อไม้กระป๋องเนาะจ้ะเนาะเป็นหน่อไม้แช่น้ำจ้ะ ซื้อเอาอยู่นอร์เวย์นี่แหละเนาะจ้ะเนาะ เตรียมหม้อจ้ะ พี่น้องจ้าหม้อเนาะ นี่จ้ะน้ำยานาง น้ำยานางกระป๋องเนาะจ้ะเนาะเฮา เปิดกระป๋องแล้วคนๆเนาะจ้ะเนาะให้ คนให้มันขึ้นมา บ่ให้มันอันนอนคน โอเค บ่ได้หยำถ้าตำแหลกหลายมันบ่ได้หยำ ใส่ไปเลยนะจ๊ะเนาะ คนให้เขาเบื่อละลายเนาะจ๊ะเนาะมันสิจับกันเป็นก้อน
เอาเครื่องแกงอันที่เหลือใส่เนาะจ้ะเนาะพวกตะไคร้ที่เฮาบ่ได้ตำเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ใส่ลูกโดดนำเนาะจ้ะเนาะนี่ลูกโดด พี่ลูกโดดกินเผ็ดจ้ะ นี่ใส่ลูกโดดไปเลยใส่อันตะไคร้หรือว่าหัวหอมที่เฮาตำบ่ได้ตำเนาะจ้ะเนาะเอาใส่ไปเลย ใส่ไปเลยพริกลูกโดด ใส่ไปเลยจ้ะ
มันเดือดแล้วเนาะจ้ะเนาะแกงเฮาเริ่มน้ำแกงเฮาเริ่มเดือดแล้ว คนเบิ่งเนาะจ้ะเนาะย่านอัน เขาเบื่อใหม่ติดก้นหม้อแม่นอยู่เดะนี่ เริ่มติดก้นหม้อแล้วลืมคน เป็นก้อน อันนี้เอิ้นแกงเปอะลาวเนาะจ้ะเนาะใส่เห็ดใส่หน่อไม้นี่หน่อไม้จ้ะ หน่อไม้กระป๋องที่เฮาเอาออกมาหั่นเนาะจ้ะเนาะใส่ไปเลยจ้ะ ใส่หน่อไม้ไปเลย โอ้ยอัวรั่วดีแท้จ้ะ ให้เข้าเครื่องเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็เห็ดจ้ะเห็ดผึ่งหวานเห็ดผึ่งขาลายที่เฮาไปเก็บในป่านอร์เวย์เนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะใส่เลยจ้ะ นี่มีแต่ตอนใหญ่ๆ <laughs> อัวรั่วเลยจ้ะโอ้ยเต็มหม้อเลย เบาไฟก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิ ปรุงเนาะจ้ะเนาะ ปรุงใส่อัน ผงนัวเนาะจ้ะเนาะใส่ไปเลยตามใจชอบเนาะจ้ะเนาะใส่ช้อนหนึ่ง ช้อนชาเนาะจ้ะเนาะ ผงนัว แล้วนี่ปลาแดกเนาะจ้ะเนาะ ลืมซื้อกะปิแม่จ๋าใส่แต่น้ำปลาแดกนี่แหละเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะใส่ไปเลยตามใจชอบเนาะจ้ะเนาะ ใส่ไปนำกับชิมน้ำเนาะจ้ะเนาะว่า โอ้ยพี่น้องอัวรัวหลายค่ะ อัวรัวคักจ้ะ มา ใส่ผักเลยจ้ะเดือดได้ที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ต้นหอมจ้ะ ต้นหอมฝรั่งเนาะต้นหอมใหญ่ๆ แล้วก็ อันผักขะแยงเนาะจ้ะเนาะผักขะแยงบ้านเฮาแม่จ้ะ ใส่ลงไปเลย อุ้ยหอมทะลุจอบ่พี่น้อง คักจ้ะคัก นี่
นี่ นี่ โอ้ย รัวๆค่ะพี่น้องจ้า มาจ้าแซ่บๆนำกันเลยบัดนี้ เดี๋ยวให้ผักยุบลงนะจ๊ะเนาะก็กินได้เลยจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งเห็ดผึ่งหวาน เห็ดผึ่งหวานนอร์เวย์ด้วยจ้ะนี่ เก็บเมื่อปีที่แล้วไหมจ้ะ ก็เลยเอาแซ่ตู้ฟรีซเอากลับไทยนำจ้ะปีที่แล้ว เอากลับไทยประมาณ30กว่าโลนี่แหละจ้ะ เหลือหลงเหลืออยู่อันเห็ดมันปูเห็ดคันทะเรนไหมจ้ะ ถุงหนึ่งกับเห็ดอันผึ่งหวานถุงหนึ่ง เหลือพ่อเฮาได้กลับมาแล้วมาแกงกิน <laughs> มันอันบังเอิญเหลือจ้ะบ่ได้แม่นตั้งใจเหลือบังเอิญเหลือนึกว่ามันเอาไปหมดบัดได้แถวไปบ่หมดจ้ะมากินกันเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ
บุ้ยหน้าตาแหม แซ่บคักจ้ะอัวรัวเลย มาจ้ะพี่น้องมา ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะที่เขามารับชมคลิปของช่อง Aory in Norway นะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้ะ มาจ้ะมากินนำกันจ้ะ